สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ เออ วันนี้หนูก็ออกมาเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ออกมาเที่ยวอีกแล้วค่ะ <laughs> เดินเที่ยวเดินเที่ยวนะคะ ไหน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  มาทำอะไรนี่ ได้อะไรกินคางมีแต่อะไรติดนะ ได้อะไรกินเนาะคางติดอะไรเนาะนี่ คางติดอะไรไปไหนเนาะเดินตาม เล่นซ่อนแอบอ่ะซ่อนแอบไปเล่นซ่อนแอบกันไหนไหนตัวไหน จ๊ะเอ๋ว้ายจ๊ะเอ๋อยู่นี่เอง อยู่นี่เอง อยู่นี่เอง ทรายทองอยู่นี่เองโอ้เสื่องไม่อ้อย โอ้ซ่อนแม่ด้วย ไหนตัวทรายทอง ทรายทองอยู่ไหน ทรายทองทำอะไรคะ อืมจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋อยู่ไหน เอ้ย เออ
อืม
แม่แอบนั่งพักผ่อนอยู่นี่เอง
อืม อืม
อืม อืม
อืม
มานั่งเฝ้า
อืม
นั่งเฝ้านะคะนั่งเฝ้าใต้ต้นไม้นะคะ
อืม
อู้ดูแม่แหลน แม่แหลนทำอะไรนี่ <laughs> แม่แหลนจับปากด้วย
อืม
<laughs> อีเอาเอาเอาหันให้พอปากผิดข้างเขาหน่อย
อืม
<laughs> ข้างติดข้าวกินข้าวมานะคะ ข้างติดข้าว
อืม อืม อืม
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 แอน
อืม คุยกันคุยกันใต้ต้นสะเดานะคะ วันนี้นะคะ ใต้ต้นสะเดา
อืม
ร่มรื่นเย็นมากเลย หืม
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวไปกินเครื่อง ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้จะไปกินเพื่องเก่าแล้ว
ตามมา
กินเพื่องเก่าได้ไหมแหละนะ
อืม ไอ้ยังกินมัน
ในหน้าในหน้าทรายทอง อืมไหนคุยว่ายังไง คุยเรื่องอะไรเอ่ย หืม
เล่น
คุยเรื่องอะไรคะ
ฟางมีกองฟางด้วย ไม่เล่นกองฟางบ่เหมือนกองฟางยังเหลืออยู่
กองฟางวันนี้ร้อน
อืม
กองฟางร้อนกองฟางเก่า
อืม อ่อน
ไม่น่าเล่นนะคะ ไม่นุ่ม
อืม
แม่แรงก็ไปแอบกินอีกแล้วไปซะดูเออซะไปพี่วัว
อืม
<laughs> แม่แหลนจะไปหากินของจะสั่นนะลูก
อืม
ท้องจะเสีย
ตามเขา
แม่แหลนกินง่ายนะคะแม่แหลนกินง่ายนะคะไปกินกองฟางเก่า
เยอะ
ทรายทองก็จะมายืนคุยกับพ่อนะคะ
อืม ร้อน หนูนอน มาตากแดดนี่ดูตัวดำ เออ
ตากแดดไม่ได้เดี๋ยวตัวดำ
ผิวดำดูผิวดำ
ผิวดำ เดี๋ยวให้แม่แหลนตากคนเดียวไปเลยพี่แม่แหลนจะได้ผิวดำ
ตาก อืม
ยืนคุยกันใต้ต้นสะเดาดีกว่า อากาศดีนะคะ
อืม
อากาศดีนะคะใต้ต้นไม้แต่ว่าออกข้างนอกร้อนนะคะร้อน
อะไรมีฝนไหมวันนี้
บรรยากาศร้อนฝนก็ตกหลายรอบแล้วนะคะ มานั่งดูคุณปู่ตากข้าวด้วย <laughs> ไหนข้าวหนูได้ตากไหมข้าวหนูมีไหม ไปตากข้าวช่วยปู่เด้อ
ไป
ไปตากข้าวไหม ไปไหมคะ ทำงานไหมนี่ทำงานไหมนี่ ไปตากข้าวไหมคะ ไม่ไปไม่ไป หนูไม่ชอบทำงานค่ะ
นั่งลงนั่งลง
มันจะนั่งโอ้นั่งดู
นั่งลงนั่งลง
ว่านั่งเล่นดีกว่านะคะโอ
นั่งลง นั่งลง้คุยกันดีกว่า
นั่งนะคะ ให้ไปตากข้าวไม่ยอมไปนะคะจะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นอนดีกว่าด้วย
อืม นอนลงมานอนลง
<laughs>
นอนนอนไม่ติดกอมพิงมานอนลงนอนลง
ร้องเพลงให้หนูฟังด้วยพอ <laughs> หรือไม่เล่นนะคะ
เอ๊ะนี่นี่นี่
เออ
นี่นี่
เออ
นี่ลิงร้องเพลง นอนร้องเพลงอยากฟังร้องเพลงเอเอว
เออ นอนคุยกันเออ
เอเอวสินอนละเอเอวเอเอเอ
เอเอลเอเอลอะพอเอเอลเอเอล
เอเอ
พักผ่อนขึ้นทำไมเร็วแท้
ลุกละ
ไม่ว่าจะนอน <laughs> ไม่ว่าจะนอน ฮะ หนูไม่นอนไม่ง่วง
อยากนอน อยากนอน
ยังไม่ง่วง แม่แหลนไปเลไปเลือกหายังคะแม่แหลนนะ
ดูไปแล้วได้ผมทองแล้ว
เห็นแม่แหลน
ไปแล้วได้ผมทองแล้ว
แม่แหลนจ๋า แม่แหลนจ๋าแม่แหลนลือหายังเนาะแม่แหลนเนาะลือหาแม่งอดบ่แม่แหลน ดูแม่แหลนนะคะ
คุณครูให้เตรียมเก็บข้าวแล้วฝนจะมาแล
เออฝ้นจะมานะคะพายุจะมาอีกนะคะวันนี้นะคะ
ว ไปเก็บข้าวช่วยหน่อยไหม
จะไปช่วยคุณปู่เด้อนะคะเก็บข้าวช่วยกันนะคะ ตากข้าวสนามโรงเรียนนะคะ
อืม
ไปเก็บข้าวช่วยปู่เด้อไปไหมนี่ ทำงานไหม เก็บข้าวไหมคะ อืม
เหยียดเข้ามาอย่าง
ไม่ไป มันบอ ทรายทองเป็นคนมันบอ อืม ขยันบอนี่ วันนี้ก็พี่บัวไม่มาผูกนะคะตรงนี้ของพี่บัวผูกเชือก <laughs> ทรายทองเลยมาแอบมาอยู่เองเลยนะคะ
เพื่อนไปไหนหมดเนาะวันนี้ไม่มาหาเลย
ที่ของพี่พี่ควายพี่วัวนะคะมาอยู่ พี่อาคาวนะคะ พี่อาบัฟฟาโล แต่อิลิเฟนทรายทองมาอยู่นะคะวันนี้ Elephant baby ทรายทองมาอยู่เองนะคะ เล่นดินด้วยเออสนุกมาก <laughs> มีความสุขมากนะคะ บรรยากาศยามกลางวันนะคะคุณแม่ จะพาน้องมานั่งเล่นนะคะ ใต้ต้นไม้ผ่อนคลาย ร้อน
เหนื่อยแล้วเออ โอ้ไม่พอนอน
เออ
โอ้ไม่ให้นอน เอาไปห้ามนอนด้วย
กลัวด้วยไม่ให้พ่อนอน
เออ อืม
นั่งเฝ้าหนูฟังฟังหนูคุย
ห้ามนอนห้ามนอน อืม
คุยด้วยกันคุยด้วยกัน
นอน อืม
ผูกพันกันมากนะคะ
โอ้ยไม่สบายแล้วโอ้ย
มีการโวยวายด้วย
อืม
เดี๋ยวโดนขาหลังนะ <laughs> ไม่ทำนะคะไม่ทำ
อืม
ดูดูนะคะแม่แม่ค่ะ นั่นเรียกก็ไม่ตื่นเลยพ่อเรียกไม่ตื่นแล้ว เรียกก็ไม่ตื่นหลับด้วย อย่าให้หนูชนเด้อ
โอ้
อย่าให้หนูชนพ่อให้ตื่นเด้อ
อืม ลุกแล้ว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  อืม อืม อืม
กอดขาไว้กอดขาไว้เอออย่าให้กอดด้วยเออกอดหนูไว้เออกอดไว้
อืม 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 อืม
กอดหนูหน่อยพ่ออบอุ่นนะคะอบอุ่นอบอุ่นนะคะ อืมกอดกอดนะคะรักหนูด้วยพ่อ
อืม อืม
รักหนูมากๆนะพ่อ ห้ามทิ้งหนูไปไหนนะ
อืม
หนูยังไม่มีเพื่อนด้วยนะคะ
อืม
<laughs> จะอยู่กับพ่อตลอดไป ไม่ให้ไปไหนหรอกจ้าอืม
ไปหาแม่ไป
จะเล่นแต่กับหนูนี่แหละพ่อว่า
ไปหาแม่แหลนไป
ไม่ต้องไปรักใครเลยรักแต่หนูนี่แหละหนูไม่แหลนนะคะไม่แหลน แม่แหลนก็ไม่ไปไหนนะคะถ้าว่ามีกองฟางก็จะกินแต่ว่า แม่แหลนเอ้ยอย่ากินเยอะละลูกเด้อร้อนละเด้อเข้าบ้านเด้อ เข้าร่มเด้อร้อน เข้าร่มเด้อร้อนร้อน
ไหนมือมึงมือมึง เสียงออกตรงไหน
ดูลายมือให้หนูหน่อยลายมือนั่น
พ่วงโอ้หากินหมานอยู่นี่
หมานบอ
หมานหมาน
มือแรงหมานบอ
มือแรงคือบ่มือแรง นะหมานบ่
แม่ก็มาช่วยผลไม้หนูด้วยนะคะคุณแม่จ๋านะคะเย็นนี้นะคะ ให้หนูได้ทานได้อิ่มนะคะในแต่ละวันนะคะคุณแม่จ๋า หาคะแนนซื้อแปลงหญ้านะคะ ให้หนูได้ทานนะคะวันนี้แม่แหลนก็มากินฟางรออีกแล้วนะคะ ทั้งกินทั้งเล่นเลยแม่แหลนนะคะ
เออ
แต่ทองก็ฟางกองนี้ก็ไม่กินนะคะเล่น
หลานเอ้ยหลาน
นะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า
อืม อืม
ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้องทรายทองด้วยจ้า
โอ้ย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 
สวัสดีค่ะสวัสดีก่อนเร็วปิดคลิปเลยลูก
สวัสดีค่ะก่อนขอบคุณค่าด้วยขอบคุณค่าสวยๆด้วย
ขอบคุณแม่แม่ด้วยค่ะที่รับชมหนูเลี้ยงผลไม้หนูนะคะ
ขอบคุณจ้าสวยๆด้วยทุจ้าสวยๆด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะค่าสวยยกมือสวยๆด้วยจ้าสวยๆก่อนขอบคุณค่ะเออ
สวยๆเออ จ้านะคะบ๊ายบายค่ะ
จ้าสวยๆเสียงเสียงหวานๆหน่อยจ้าสวยๆด้วย เอ
อืม
อย่อสวยๆหน่อยวะย่อสวยๆหน่อยวะ สวยๆหน่อย เออยกมือไว้เออโชว์งานหน่อยวะเออโชว์งานหน่อยหน่อยเออ